มาแล้ว อืมวานสิบ่กิน วานสิบ่ถึก ถึกแล้วครับถึกแล้ว กินข้าวป่าสวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบครับ อืม หมายของเฮาก็สิเป็นป่าครับ เพิ่งลองใส่บ้างครับผม ใส่ในป่าเลย เพราะว่างานหน้ามันก็ งานหน้าก็ยังมีน้ำไหลเนาะครับก็เลยอยากลองมาใส่อยู่ป่าเบิ่ง หาเทื่อว่าเพิ่นมีนะ เอาเลยครับ วันนี้ก็ได้เหยื่อเดือนมา เหยื่อใส่เดือนครับผม อืม ก็สิลองเบิ่งเทื่อแรก บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ครับผม เอาเบ็ดมาแค่สี่สิบหลังครับ ทดสอบเบิ่ง ว่าสิเป็น มีบ่มันสิมีกบบ่ เพราะว่าอยู่ในนาใส่วังบ่คันได้ครับ ยังนี่อยู่ นี่ครับ อยู่ในนายังมีน้ำหลาย ผมสิลองใส่นี่ครับ กวาดลาน หลังแรกครับผม เทสเบิ่งก่อน <coughs> สิมีบ่มีก็ลองเบิ่งละมื้อนี้ ไปครับ หมายของเฮาก็สิเป็นข้างทาง ทางลัดไปทุ่งนาครับอันนี้สิเป็นทางลัดไปนา อีกฝั่งทางหนึ่งก็สิเป็นงานนา ผมก็สิใส่ไปนี่แหละ ใส่ไปเลาะข้างทางเบิ่ง หาเทื่อเพิ่นมีกบป่าเนาะครับเนาะ อืม หาเทื่อมีกบป่า ลองเบิ่งล่ะครับมาลองก็บ่รู้ ใส่ใกล้ๆกันนี่แหละ เทสเบิ่งก่อนจักสี่สิบหลัง ไปแล้วสามหลังแล้ว อืม บ่กินพี่น้อง บ่ คือบ่กิน โดดลงอยู่เด้ว่าหั้นแต่ว่าบ่กิน อ้าว ถึกแล้วครับพี่น้อง ถึงว่าพุ่น พุ่น ได้แล้วครับ ได้แล้ว หมานแล้วครับ หมานแล้ว อืม วานสิบ่กิน วานสิบ่ถึก อืม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เอา โอ้ ตัวสวยแล้วครับ อืม ตัวงามๆเลยบาดนี้ อืม ได้เรื่องอยู่ครับ ได้การ ได้การ แสดงว่ากินอยู่แต่ว่ากินยาก หือ โอ้โห ตัวสวยครับผม มา ลองเบิ่ง มื้ออื่นเช้าจั่งถ้าเบิ่งอีกครับ ว่าสิจั่งใด อืม ตัวงามอยู่เดะนี่ ตัวงามเลยล่ะ เห็นโดดลงอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่กินครับ เดี๋ยวเราลองเบิ่งอีกอื่นเช้าครับ เอา ประเดิมนะครับผม ยามมื้อเช้าจั่งถ้ามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แล้วผมก็สิเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีก อืม งาน ได้ละตัว อ่า ประเดิมถุงไหมครับผม สีชมพูแก้ว ใส่เหยื่อไว้อีกก่อนครับ ตอนที่ใส่นะ เห็นโดดลงหลายตัวอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นบ่กินซื่อๆ ใส่ไปอีกครับพี่น้อง มื้ออื่น อื่นเช้าจั่งจะมาลุ้นอีก ว่าสิเป็นจั่งใด เอาละ อืม หลังนี่บ่ ยังอยู่คือเก่าครับ ทางในผมได้ใส่บ่น้อ อืม บ่ได้เข้าไป คือจั่งใด จำบ่ได้เดะบัดนี้ อืม สิบ่ได้เข้าไปครับ ขี้ไส้เดือนก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ มันกินกินยากกินยาก อืมยังคือเก่าพู้น หนึ่งสอง เดี๋ยวไปเอารถก่อนครับ บ่กินอีหลีพี่น้อง ยังคือเก่าอยู่ ป่าคักแท้ แน่หลังนี้กินอยู่ ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวน้อย มันเพิ่นนี่ละโดดลง รุ่นนี้ กำลังต้มแซ่บครับ ดูพลอยๆนี่ นี่นะครับรุ่นนี้แหละ ได้อยู่ครับได้มาอยู่ สองตัวแล้วครับ นั่น ได้กินอยู่ตัว เริ่มหมานแล้วครับ แต่ว่าบ่คันกินก็รอดอกกบ คันกินสิได้หลายกว่านี้ เพราะว่าเห็นโดดลงอยู่แต่บ่กิน ต้องรออีกจักหน่อยครับ เพิ่นบ่คันอึดเหยื่อกิน น้ำบ่คันลด อีกจักหน่อยนี่ ม่วนเลยล่ะ มื้ออื่นเช้าจั่งถ้ามาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งครับเทื่อเพิ่นกิน บอกบ่ถูก อืมคันหลังใด อันนี้ก็คือเหยื่อหล่อนเลยเหยื่อบ่มีเหยื่อหล่อนเลย หลังใดมีมีโตก็คือถูกเลย อืม ยามรอบเดียวครับ โอ้ย อันนี้คือหล่อน หล่อนตัวนี้ หลังนี้บ่มีเหยื่อวะ กินเบิดครับหลังนี้ แสดงว่ากำลังหิว กำลังเริ่มอยากกินแหน่แล้วบางตัว มื้ออื่นเช้าสิมีลุ้นอีกอยู่เดะนี่ ผมว่า มื้ออื่นเช้าสิได้ลุ้นอีกอยู่ อืม อืม เอาแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว อีกตัวหนึ่งครับถึงแล้วครับถึงแล้วอู้ตัวนี้งามครับ อืมตัวนี้งามเลย เอาละพี่น้องแสดงว่าเพิ่นเริ่มกินแล้ว เริ่มกินแล้วครับ นั่น ว่าแบบนี้ เริ่มกินเบ็ดแล้วครับ แสดงว่าเริ่มออกล่าได้แล้ว อืม ได้การเลยครับบาทนี้ เอาเบ็ดมาสี่สิบหลังนึงครับ ทดสอบเบิ้ง เดี๋ยวรอบหน้าเอาไหมครับ อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วถือแล้วถือแล้ว ว้า นั่น ถือแล้วครับถือแล้ว โอ้โห อุ้ยมีแต่รุ่นสวยๆงามๆเลย ใส่กำลังงามครับ นี่ โอ้โห มาอีกแล้วครับผม นั่น ได้การแล้ว บ้าถุงชมพู่นี่ ประเดิมได้สวยครับ ห่านแน่ มีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้ว พอได้ต้มแล้วครับ หลังนึงอยู่แก่นั่น สีมิดมิด ใส่ไปอีกครับผม หลังนึงอยู่นี่แมันบ่ จำผิดบ่ หลังเดียวนี่ละคือ เบิดแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วครับหลังนี่แหละสุดท้าย อืม ได้มาจาก หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าแต้มครับพี่น้อง อืม พี่น้อง ยามเช้าเราพามายามครับผม อืมบ่กิน เมื่อคืนหลังนี่ถือเด้อเมื่อคืนนี่ โอ้ฝนก็ตกครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ ฝนลิ้นครับ อืมอุ้ย ดูน้องนั่งเฝ้าเหยื่อคักอีหลีเนาะ บ่กินเฉย โอ้ กินยากอยู่ตัวนี่ นี่แม่พี่น้องโดดลงเสยแม่ซื้อเบ็ดจอมรถ อืมคือบ่หิวเนาะ บ่ถือ เหยื่อก็ยัง อุ้ยถือพี่น้องถือถือ โอ้ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว มาแล้วครับบาดนี้ วันสิบ่กินแล้ว อืม วันสิบ่ถือแล้วครับพี่น้อง เออยังไข่อยู่ได้มาอยู่ อืม นั่น ไข่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อึ๊บอืมใส่งามครับ อืมคันถือถือตัวงามโดดครับพี่น้อง อืม นี่ มาแล้วครับผม เช้านี้เฮาก็ได้แล้ว นี่ละ ว่ามันสิบ่พอแล้ว ไหนมาแล้วครับ อืม ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง บ่ถึงบ่กินอีหลี บ่กินอีหลี กินยากพี่น้อง เต้นลงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ เอาเอาแล้วครับพี่น้อง มานแล้วครับ โอ้ถืออยู่ทางในพี่ตัวนี้ บ่ติ่งเลยนี่มันเพิ่นถือกันเดือขึ้นบ่จักนี่ โอ้ตัวนี้งามครับตัวนี้ สวยเลยอ่ะ อืม อย่างไงนะครับตัวนี้ อืม มาแล้วครับผม เบิดแล้วครับพี่น้อง ได้สองตัวครับเช้านี้ สองตัวสามตัวได้สามตัวครับผม มื้อนี้ก็ กินข้าวป่าก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับผม สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮา อืมสองตัว แล้วก็อยู่ในถุงนี่อีก เดี๋ยวไปเทร่วมกันครับ ครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ จักตัว หนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดตัวครับพี่น้องได้เจ็ดตัวมีแต่ตัวงาม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากติดตามผลงานมื้อหน้าสิมาลงให้เบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ครับผม มื้อนี้กินข้าวป่าก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ